แอปเปิลมีมต้องบอกเลยเราจะเป็นแบบว่าเปิดเรื่องเลยสำหรับวิวาห์ปฐพีเป็นยังไงบ้างคะตื่นเต้นไหม
โหวันนี้ก็รู้สึกตื่นเต้นมากเลยค่ะ
ค่ะ
ตอนแรกวันที่ถ่าย VTR เนี่ยแอฟก็รู้สึกแบบว่านอนไม่หลับแล้ว เพราะว่าเราจะได้แบบว่าแสดงกับน้องครั้งแรกเราไม่เคยร่วมงานกันมาก่อนเลยนะคะ จนมาวันเนี้ยก็ยิ่งตื่นเต้นเข้าไปใหญ่จับมือกันแน่นมากนะคะน้องมิมนี่แบบมือเย็นเลย
ค่ะต้องบอกน้องมิมคือน้องใหม่จริงๆคือแบบใหม่เลย ยังไงบ้างของเราสำหรับเรา
ใช่ค่ะ นี่เป็นครั้งแรกของ การก้าวเข้าเส้นทางบันเทิงจริงๆ แล้วก็ หนูสัญญาว่าจะพัฒนาตัวเองแล้วก็พยายามอย่างเต็มที่ให้มากที่สุดค่ะ
ตอนนี้เราสองคนละลายพฤติกรรมกันยังไงบ้างคะ
<laughs> ก็พยายามนัดกันบ่อยๆนะ พยายามแบบว่าไปไหนมาไหนด้วยกัน แล้วก็แบบว่ามีอะไรแชร์สิ่งที่ชอบ จะได้รู้ว่าเราแบบชอบอะไรเหมือนกันบ้างแบบ อยากไปที่ไหนบ้าง แล้วก็แบบ manifest หน่อยว่าแบบเอ้ยอนาคตเราจะไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างอะไรอย่างนี้
แสดงว่าตอนนี้สนิทกันมากขึ้นแล้ว
สนิทสนิทมากค่ะเล่าทุกอย่างให้กันฟังหมด
สนิทแล้วค่ะ
กับบทที่ได้รับล่ะคะ เรามีการเตรียมตัวทำการบ้านยังไงบ้าง
ก็มีอ่านนิยายค่ะ มีอ่านนิยายแล้วก็พูดคุยกันว่า character ของพี่ดีนกับน้องโรสเนี่ย มันแบบเราเหมือนเราไหมแล้วก็มีอะไรที่ต่าง อย่างมิ้มคิดว่าเป็นไง
อย่างของหนูตัวโรสเขาจะแบบ มีความอ่อนหวานอ่อนโยนแต่ว่าไม่อ่อนแอ
เออ
แล้วตัวเราล่ะคะ
ซึ่งตัวหนู character หนูจริงๆแล้วชอบอะไรที่ adventure ค่อนข้างที่จะแบบออกจริงๆก็ แมนๆนิดนึงค่ะ ซึ่งหนูเลยต้องลดตรงนี้ลงมา
แอปเปิลในฐานะรุ่นพี่เราให้คำแนะนำกับน้องใหม่ยังไงบ้าง
โอ้แนะนำทุกอย่างเท่าที่จะแนะนำได้ค่ะ แล้วก็เวลาที่แบบน้องกังวลหรืออะไรเงี้ยก็บอกว่าไม่เป็นไรแบบมีพี่อยู่ข้างๆ แบบพยายามให้ comfort zone เขาอะค่ะ
เรามองเคมีคู่เราเป็นยังไงบ้างคะ
อุ้ยเรื่องเคมีนี้ต้องให้คนอื่นมองไหมคะ
อ่า
แต่ว่าส่วนตัวถ้าเป็นนิสัยใจคออย่างเงี้ยค่ะ คือแบบคลิกกันมากแบบเข้ากันง่ายมากๆค่ะ
แต่รู้สึกแอปเปิลจับมือแล้วจะใจเย็นขึ้นหรือยังไงคะอันนี้คือแบบ
อย่างเช่นอะไรที่ว่าเข้ากัน
คือน้องจะมีความแบบ panic นิดนึงค่ะ แล้วก็มือจะเย็นแบบมือจะสั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ก็เลยต้องให้ ความอบอุ่น
จริงๆแล้วเวลาอยู่ด้วยกันเราเป็นประมาณไหนเอ่ย moment ไหน เคมีที่ว่าแบบ เวลาอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยมองว่าเป็นยังไงบ้าง
เป็น moment ที่พี่สาวดูแลหนูได้อย่างดีค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ อยากจะบอกทุกคนว่าเวลาที่หนูสงสัยอะไรหรือว่า อยากรู้อะไรพี่แอฟ อยู่ข้างๆหนูเสมอค่ะ
แต่ว่ามิ้มเป็นคนที่อ้อนมาก
พี่เขา take care หนูดีไหมคะ
อ้อนไหมพี่แอฟ
พี่เขา take care
พี่แอฟน้องอ้อน
อ่า
ดีมากๆค่ะ
ไหม
เหมือนดูว่ามิ้มเป็นคนอ้อนแอปเปิลมากกว่าหรือเปล่า
ใช่ค่ะ อย่างเมื่อกี้ตอนที่จะลงมาเราก็บอกว่าพี่แอฟหนูขอกอดหน่อยแบบกลัวอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบขอจับมืออะไรอย่างเงี้ย
ส่งพลังอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่
แล้วคู่เราแบบมา
รู้สึกยังไงบ้าง
สิ่งแรกที่เกิดขึ้นกับคือความกดดันค่ะ เพราะว่าโปรเจกต์นี้โปรเจกต์ใหญ่มากนะคะ แล้วก็คนคาดหวังเยอะมากๆ เราก็คิดว่าเราจะทำยังไงให้มันดีที่สุดให้คนเชื่อว่าเราเป็นพี่ดีนและน้องโรสตัวจริงที่มาเพื่อบทนี้จริงๆ
อยากให้ฝากติดตาม ความน่า ดูน่าชมของ
คู่เรา
คู่เรา
เริ่มก่อนเลย
ก็ฝากทุกคนติดตามโปรเจกต์ Four Element ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากเรื่องวิวาห์ปฐพีด้วยนะคะ พี่ดินกับน้องโรสค่ะ
แอปค่ะ
ค่ะก็ฝากติดตามนะคะ ทั้งโปรเจกต์ Four Element นะคะ แล้วก็คู่ของเราเรื่องวิวาห์ปัตตภีนะคะ ก็จะได้ชมกันนะอย่างที่บอกทุกวันเสาร์ สองทุ่มครึ่ง ทางช่อง 7 HD ค่ะ
แอปเปิ้ลอีกเรื่องนึงขออนุญาตถามได้ไหม
ขออนุญาตน้องมิ้นด้วยนะคะ
ขออนุญาตมินด้วยนะลูก
เห็นว่าลุควันนี้นิชาช่วย create
เห็นว่าลุควันนี้นิชาเพื่อนรักเป็นคนดูแลให้ทุกอย่าง
อ๋อใช่ค่ะ ก็มีปรึกษาค่ะ เพราะว่าอย่างพวกเราเนี่ยเวลาที่จะออกงานหรืออีเวนต์ถ้าบางทีเราต้องการแบบว่า คำแนะนำนะเราก็จะถามกันว่าส่งชุดไปให้ดูว่าชุดนี้โอเคไหมลุคนี้จะทำผมยังไงรองเท้าจะเป็นยังไง
อ่า
อย่างรองเท้าเนี่ยนิชาก็ส่งรองเท้ามาให้แอปก่อนนะมาให้ลองว่าของที่นิชามีเหมาะกับแอปหรือเปล่าหรือแอปจะใส่ของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เห็นว่าตอนนี้ทำหน้าที่เป็นสไตลิสต์ให้เพื่อนเลยนิชา
เป็นความสุขของเขาค่ะเขาชอบวงการแฟชั่นเขารักการแต่งตัว
อ่า
น้องมิมก็เห็นนิชาเป็นไอดอลนะคะฝากบอกรักนิชาตลอดชอบนิชามาก
เอาเหรอ เออแล้ววันนี้ลุคที่นิชาเสกให้แอปเปิลเป็นไงบ้างมิ้นสวยไหมน่ารักไหม
เป็นไงบ้างคะ
หลงไหมคะ
โอ้
โอ้ โห
ก็คือนอกจากแบบพากันไปกินหม่าล่าแล้วเราก็เยียวยากันเรื่องอะไรพวก
เออ ดูแลกันแล้วยังดูแลเรื่องแบบนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ support กันเสมอค่ะจริงๆวันนี้เขาจะมาด้วยนะคะแต่ว่าเหมือนเขาติดอีเวนต์มาไม่ทันก็ฝากดอกไม้มาค่ะ
อ๋อต่างคนต่างเป็นกำลังใจให้กันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะพวกเรา support กันเสมอค่ะ
เอ๋ขอบคุณนะคะลูกขอบคุณค่ะ insert มองตรงนะคะ
ค่ะขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ตรงกลางค่ะ